หิมรณังอนาติโต เรามีความตายเป็นธรรมดาจะร่นพ้นความตายไปไม่ได้ สัพเบหิเมปิเยหิมานาเปหินานา วินาภโว เราจะละเว้นเป็นต่างๆ คือว่าจะต้องได้รับฟังจากของรักของเจริญใจทั้งสิ้นไป กัมมัสสโกหิกัมมดายาโตกัมมโยนิกัมมบันทุกัมมปฏิสรโน เรามีกรรมเป็นของของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกัมมังกริสามิกัลยาณังวะ กังวาตัสสะทายาทาโอภวิสามิ เราจะทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทคือว่าจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นสืบไป เอวังอัมหิหิอภินหังปัจเจเวกิตบัง เราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเถิด
อะยังโขเมกายโย
กายของเรานี่แหละ อุทางปาราตาราเบื้องบนแต่พื้นเท้าขึ้นมา อาโจเกสามาตกาเบื้องต่ำแต่ปลายผมลงไป อาจจะปริยันโต มีหนังหุ้มอยู่เป็นที่สุดรอบปุโรนานาปการักษาสุขิโน เต็มไปด้วยของไม่สะอาดมีประการต่างๆอาทิมาสมิงกายเย มีอยู่ในกายนี้เกสาคือผมทั้งหลายโลมาคือขนทั้งหลาย นาขาคือเล็บทั้งหลาย อันตาคือฟันทั้งหลายตาโจคือหนังมังสังคือเนื้อ นาหารูคือเอ็นทั้งหลายอาโจคือกระดูกทั้งหลายอาทิมิงช้างเยื่อในกระดูก ว่ากลางม้ามอาทายังหัวใจ ยาขานังตับ กิโรมะกังผังผืดปีหากังไต บาพาสังกอดอันตังไส้ใหญ่ อันตาผู้นางไส้น้อย อุทาริยังอาหารใหม่ การิสังอาหารเก่า มาตาเกมาตารุงกังเยื่อในสมองศีรษะ ปีตังน้ำดี เอ น้ำน้ำสเลดบุโพน้ำเหลืองโลหิตังน้ำเลือดเสโทน้ำเหงื่อเมโทน้ำมันข้น อาสุน้ำตา วาสาน้ำมันเหลวเอโรน้ำลายสิงกายิกาน้ำมู ราสิกาน้ำไขข้อ มูตังน้ำมูดเอวมยังเมกายโย กายของเรานี่อย่างนี้ อุทังปารัตตาราเบื้องบนแต่พื้นเท้าขึ้นมา อาโทเกสามาตากา เบื้องต่ำแต่ปลายผมลงไป อาจจะปริยันตัว มีหนังหุ้มอยู่เป็นที่สุดรอบปุโรนานาปการาสาสุกิโน เต็มไปด้วยของไม่สะอาดมีประการต่างๆอย่างนี้แล
อะหังสุขิโต โหมิ